โลก ดาวเคราะห์ที่เราเรียกกันว่าบ้าน หนึ่งในสามของดาวดวงนี้ มีส่วนที่เรียกว่าทะเล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ ปกคลุมส่วนต่างๆของดาวดวงนี้ แต่ทว่า ทะเลอันแสนสวยที่เราเคยชื่นชม กลับไม่สวยงามอย่างที่เคย เพราะผลกระทบจากการใช้ชีวิตของเรา
สถาบันทางทะเลออกมาเตือนว่าช่วงที่ทะเลเปลี่ยนสี ควรงดเล่นน้ำชั่วคราวค่ะ เพราะว่ามันอาจจะแพ้ได้
นี่เป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ เป็นภาพเต่าตายครับ เพราะว่ากินขยะพลาสติกในทะเล
ส่วนกรณีของเจ้ามาเรียม พยูนกำพร้าขวัญใจคนไทยที่มันจากไปเนื่องจากขยะพลาสติกไปอุดตันอยู่ในลำไส้ ตอนนี้ยกมาเรียมขึ้นมาให้เป็นเคสต้นแบบมาเรียมโปรเจกต์แล้วนะคะ
ข่าวที่คุณเห็น มันคือผลกระทบจากพลาสติก ที่เราใช้แล้วทิ้ง และเนื่องจากที่เรากำจัดมันไม่หมด ทำให้บางส่วนไปอยู่ในแม่น้ำ และก็ไหลไปรวมกันในทะเล ทำให้สัตว์ทะเลต่างๆได้รับผลกระทบ และผลกระทบนั้นก็ย้อนกลับมาที่ตัวเรา ที่เราต้องกินอาหารทะเลเป็นหลัก
ครับมาต่อกันที่เรื่องของความห่วงแล้วก็กังวลของคนที่ชอบกินปลาทูกันบ้าง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยครับทางด้านศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งแล้วก็ไปพบไมโครพลาสติกในกระเพาะปลานะครับเฉลี่ย เจ็ดสิบแปด ชิ้นต่อตัวครับก็ทำให้เกิดความกังวลนะครับว่าถ้าผู้บริโภคกินปลาทูเหล่านี้เข้าไปจะส่งผลอย่างไรนะครับ
ผลกระทบทั้งหมดนั้น เราไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้แล้ว มีทางเดียวที่เราจะสามารถแก้ไขได้ คือการลดการใช้พลาสติก และการทิ้งขยะลงในแม่น้ำ และก็อีกอย่างที่มีมูลนิธิแห่งหนึ่งกำลังทำอยู่ คือการเก็บขยะมาจากแม่น้ำ หรือว่าการเก็บขยะมาจากท้องทะเล
ละเอียดเล็กๆที่ผมไม่ได้บอกคุณ ความจริงผมมีเพื่อนร่วมทีมรายหนึ่งที่เผอิญว่าเป็นหุ่นยนต์กินขยะหนัก ห้าสิบ ตันลอยน้ำ มีจุดขายก็ต้องใช้จริงไหมน่าอยู่ดีนะครับ เขาคือโปยานสแลตเป็นเหตุผลที่สร้างหุ่นนี่ และต้นกำเนิดการสนใจขยะในทะเล ก็มาจากสิ่งที่เกิดกับเขาเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ผมอายุ สิบหก ผมไปดำน้ำที่กรีซ และผมมองไปรอบตัวได้เห็นถุงพลาสติกมากกว่าปลา มันทำให้ผมผิดหวังมากจนคิดว่าทำไมเราเก็บกวาดมันไม่ได้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของหลายอย่างของผมครับ
เป็นการพูดแบบถ่อมตน มันทำให้เขาตั้งองค์กรไม่แสวงผลกำไรชื่อ Ocean Clean Up กับเป้าหมายบ้าบินที่จะกำจัดขยะและพลาสติกในทะเล แน่นอนว่ามันต้องมีการเก็บขยะจากทะเลโดยตรง แต่ถ้าคุณคิดดูนั่นคือปัญหาครึ่งเดียว หากจะให้ได้ผลถาวร คุณจะต้องตัดตอนมลพิษที่ต้นตอด้วย แล้วก็อุดปากทางซะ และปรากฏว่าพลาสติก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไหลมาจากแม่น้ำมาจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแม่น้ำทั้งหมด ดังนั้นแนวคิดส่งหุ่นกินขยะไปประจำแม่น้ำเหล่านั้น จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้สำเร็จ นั่นคือกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลัง
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาตลอด สาม นาทีกว่าๆ ที่ทางผมทำคลิปนี้ขึ้นมานั้น ก็เนื่องจากได้ดูช่องของมาร์คโรเบิร์ต และเห็นองค์กร teamseas เขาได้ร่วมแรงร่วมใจ ที่จะระดมทุนกำจัดขยะในแม่น้ำและท้องทะเล ซึ่งถ้าใครต้องการที่จะบริจาค ก็สามารถเข้าไปในช่อง YouTube ของมาร์คโรเบิร์ตได้เลยนะครับ ที่ทางช่อง LeeonGame ทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือต้องการยอดวิวแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าอยากเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ต้องการจะปกป้องท้องทะเลให้ลูกหลานเราได้ชื่นชมนะครับ สำหรับวันนี้ทางช่อง LeeonGame ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ